สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งกับช่องที่นำเสนอเรื่องราวเหตุการณ์บ้านเมืองไทย ฝากกดไลค์ กดติดตาม และกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับ เพื่อรับการแจ้งเตือน เวลาที่มีการอัพคลิปใหม่จะเป็นการแจ้งเตือนให้กับท่านนะครับ ความคืบหน้าล่าสุด ร้านอาหารฟ้องประยุทธ์จันทร์โอชากับพวก บริหารโควิดพลาด เรียกเงิน 50 ล้านบาท ดวงฤทธิ์พร้อมด้วยตัวแทน ผู้ประกอบการร้านอาหาร 39 ราย ฟ้องประยุทธ์และพวกบริหารสถานการณ์โควิด -19 ผิดพลาด เรียกค่าเสียหาย 50 ล้านบาท เมื่อเวลา 10 นาฬิกาวันที่ 27 กันยายน 2564 ที่ศาลแพ่ง ถนนรัชดาภิเษก คุณดวงฤทธิ์บุญนาค เจ้าของบริษัท The Never Ending Summer จำกัด ตัวแทนผู้ประกอบการจำนวน 39 ราย พร้อมด้วย นางสาวรัตนมณี พลกล้า ทนายความ มายื่นฟ้องพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรี กับพวกรวม 5 คน ฐานความผิดละเมิดค่าเสียหายตามพรบความผิด ทางละเมิดเจ้าหน้าที่พ.ศ. 2539 เรียกค่าเสียหาย 50 ล้านบาท นางสาวรัตนมณีให้สัมภาษณ์ว่า วันนี้ได้เดินทางมาฟ้องพลเอกประยุทธ์ กระทรวงการคลัง กระทรวงสาธารณสุข กระทรวงมหาดไทย และกรุงเทพมหานครในฐานะกำกับดูแลการแก้ไขสถานการณ์โควิด -19 ที่ผ่านมา ผู้ประกอบการร้านค้าและเครื่องดื่มได้รับผลกระทบ เบื้องต้นรวบรวมได้จำนวน 39 ราย ซึ่งตนมองว่าเป็นการบริหารงานที่ผิดพลาด ทั้งการเตรียมความพร้อม การจัดสรรหาวัคซีน การออกมาประกาศข้อกำหนดต่างๆ เป็นการฟ้องแพ่งแบบกลุ่ม ถึงผลกระทบที่เกิดขึ้นกับผู้ประกอบการทุกประเด็น ส่วนการออกข้อกำหนดต่างๆ ออกในช่วงพรกฉุกเฉิน จึงต้องฟ้องที่ศาลแพ่ง ด้านคุณดวงฤทธิ์กล่าวว่าที่ผ่านมาร้านอาหารยังไม่ได้รับการเยียวยาจากภาครัฐ ซึ่งรัฐออกมาประกาศข้อกำหนด โดยไม่มีความเห็นใจประชาชนฉะนั้น ต้องการให้รัฐชดเชย และจ่ายเยียวยาผู้ประกอบการธุรกิจได้รับความเสียหายจากการหยุดกิจการชั่วคราว และลูกค้าใช้บริการน้อยลง โดยเฉพาะร้านค้านอกห้างสรรพสินค้า ไม่มีการเตรียมการเรื่องขายรูปแบบ Delivery เมื่อขายไม่ได้จึงต้องปิดกิจการชั่วคราว ต่อมาศาลได้รับคำฟ้องไว้เป็นคดีที่พ.4412/2564 และนัดไต่สวนคำร้องแบบกลุ่มในวันที่ 9 พฤศจิกายน เวลา 9 นาฬิกา ความคืบหน้าล่าสุด บทวิเคราะห์การเมือง คำทำนายการเมืองจากปากทักษิณชินวัตร แนวโน้มเลือกตั้ง สภาพการทางการเมืองโพสต์ ญัตติขอเปิดอภิปรายทั่วไปเพื่อลงมติไม่ไว้วางใจพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา มีความเด่นชัดอย่างยิ่ง เด่นชัดในรอยร้าวภายในรัฐบาล เด่นชัดว่าเป็นไปตามความคาดหมายของทักษิณชินวัตรว่าจะก่อให้เกิดการเปลี่ยนแปลงในทางการเมืองนำไปสู่การเลือกตั้ง ความจริงบทสรุปการเมืองเช่นนี้ปรากฏออกมาจากภายในพรรคก้าวไกล ภายในพรรคเพื่อไทยอย่างต่อเนื่อง แต่ของทักษิณชินวัตรดำเนินไปอย่างฟันธง นั่นก็คือฟันธงว่ารัฐบาลพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา จะไม่สามารถยืนระยะอยู่ได้จนครบวาระในเดือนมีนาคม 2566 แต่จะมีการยุบสภาและเลือกตั้งใหม่ในต้นปี 2565 การฟันธงในลักษณะเช่นนี้อาจสวนทางกับความพยายามในการยืนยันว่ารัฐบาลพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาจะอยู่ครบเทอม แต่ดูเหมือนสังคมจะไม่เชื่อ ไม่ว่าจะเป็นการยืนยันโดยตัวของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา ไม่ว่าจะเป็นการยืนยัน ยืนกระต่ายขาเดียวโดยกองเชียร์ แต่บทบาทของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานั่นแหละสำคัญ การเดินสายในนามแห่งการตรวจราชการพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาไม่ว่าจะที่จังหวัดสมุทรปราการ ไม่ว่าจะที่จังหวัดเพชรบุรี นั่นแหละ เป็นเครื่องตอกย้ำยืนยันในความมั่นใจในอำนาจที่มีอยู่ ยืนยันในการตรวจสอบความภักดี ของบริวารที่แวดล้อมอยู่ โดยรอบเป็นด้านหลัก เป็นการ ยืนยันในแบบ ปากกล้าแต่ขาสั่น ผลก็คือคำยืนยันอาจเป็น คำหวานปลอบประโลมใจ พวกเดียวกันเอง แต่คนอื่นไม่รู้ว่าพรรคภูมิใจไทยไม่ว่าพรรคประชาธิปัตย์กลับไม่เชื่อ เห็นได้จากการเดินสายของนายจุรินทร์ลักษณะวิสิทธิ์ไม่เพียงแต่จะเดินสายตลอดแนวของภาคใต้อันเป็นพื้นที่อิทธิพลของตน หากแต่ยังหิ้วนายชวนหลีกภัยเดินสายไปภาคเหนือ ยิ่งพรรคเพื่อไทยพรรคก้าวไกลยิ่งไม่อยู่เฉย พรรคก้าวไกลเริ่มประกาศตัว ว่าที่ผู้สมัครในระบบเขตออกมาเป็นระยะระยะ ประสานกับการเดินสาย ลงไปในพื้นที่ของ นายพิธาลิ้มเจริญรัตน์ ประกาศความพร้อมที่จะเข้าสู่การเลือกตั้ง รูปธรรมเหล่านี้เท่ากับตอกย้ำและยืนยันว่าไม่ว่าพรรคภูมิใจไทยไม่ว่าพรรคประชาธิปัตย์ไม่ว่าพรรคก้าวไกลไม่ว่าพรรคเพื่อไทยล้วนไม่เชื่อในถ้อยคำพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาต้องยอมรับว่าปัญหาและความขัดแย้งอันสะท้อนใน การแตกแยกทางการเมืองเกิดขึ้นจากภายในรัฐบาลภายในพรรคพลังประชารัฐสนิมเกิดแต่เนื้อในตน ไม่ได้เป็นปัญหาของพรรคภูมิใจไทยไม่ได้เป็นปัญหาของพรรคประชาธิปัตย์ไม่ได้เป็นปัญหาของพรรคก้าวไกลไม่ได้เป็นปัญหาของพรรคเพื่อไทยเป็นเรื่องที่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาจะต้องสะสางชำระเอง ความคืบหน้าล่าสุดนักวิชาการชี้8ปีประยุทธ์เลือกตั้งครั้งหน้าอยู่ได้ปีเดียวแนะวางมืออย่าดึงดัน นักวิชาการชี้3ทางวาระ8ปีประยุทธ์เชื่อเลือกตั้งครั้งต่อไปเป็นนายกต่อได้อีกปีเศษๆถามพรรคไหนจะเสนอให้เป็นต่อไปอีกแนะนำวางมืออย่าดึงดัน 26 กันยายน 2564 ดร.บุญส่ง ชเลธร รองคณบดีฝ่ายกิจการพิเศษสถาบันรัฐประศาสนศาสตร์มหาวิทยาลัยรังสิต โพสต์ข้อความผ่านทาง Facebook เรื่อง 8 ปีในตำแหน่งนายกรัฐมนตรีของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชามีเนื้อหาระบุว่า รัฐธรรมนูญปี 2560 มาตรา 158 ย่อหน้า 4 บัญญัติว่านายกรัฐมนตรีจะดำรงตำแหน่งรวมกันแล้วเกิน 8 ปีมิได้ ก็จึงมีวันที่จะนำมาพิจารณานับเป็นวันเริ่มต้นความเป็นนายกของพลเอกประยุทธ์อยู่ 3 วัน วันแรก 24 สิงหาคม 2557 ได้รับโปรดเกล้าเป็นนายกครั้งแรก หลังการรัฐประหาร วันที่ 2 6 เมษายน 2560 เป็นวันประกาศใช้รัฐธรรมนูญปี 2560 วันที่ 3 9 มิถุนายน 2562 ได้รับโปรดเกล้าเป็นนายกรัฐมนตรีครั้งที่ 2 หลังการเลือกตั้ง ถ้าเริ่มวันแรกพลเอกประยุทธ์จะครบ 8 ปี ในวันที่ 23 สิงหาคม 2565 คือจะอยู่ไปได้ไม่เกินสิงหาคมปีหน้าก็ต้องออกตามรัฐธรรมนูญแต่การนับแบบนี้เป็นการใช้กฎหมายให้มีผลบังคับใช้ย้อนหลังคือเอาเนื้อความในรัฐธรรมนูญที่เพิ่งออกมาในปี 2560 กลับไปบังคับใช้ เรื่องที่เกิดขึ้นในปี 2557 ซึ่งเป็นสิ่งที่ไม่ถูกต้องถ้าเริ่มนับจากวันที่ 2 สิทธิในการเป็นนายก ตามกฎหมายของพลเอกประยุทธ์จะสิ้นสุดในวันที่ 5 เมษายน 2568 ถ้าพลเอกประยุทธ์อยู่ไปจนครบวาระจากการเลือกตั้ง ในวันที่ 8 มิถุนายน 2566 และจัดการเลือกตั้งและเผอิญว่าท่านได้เป็นนายกอีกในวาระ 4 ปีของรัฐบาลท่านจะอยู่ได้อีกเพียงปีเศษๆเท่านั้นพรรคที่สนับสนุนท่าน จะไม่คิดเลยหรือครับว่า เลือกรัฐบาล 4 ปีแต่ตัวนายกอยู่ได้แค่ปีเดียว ถ้าเริ่มนับจากวันที่ 3 พลเอกประยุทธ์จะมีสิทธิ์ ตามกฎหมายอยู่ยาวไปจนถึง 8 มิถุนายน 2570 อันนี้เริ่มมีการพูดถึงกันแล้ว โดยข้ออ้างว่าไม่นับการเป็นนายกครั้งแรกเพราะมาจากการรัฐประหารไม่ใช่เลือกตั้ง บางส่วนพยายามอ้างบทเฉพาะกาลม.263 และม.264 บทเฉพาะกาลม.263 บัญญัติว่า ถ้ามีบทบัญญัติแห่งกฎหมายใดห้ามมิให้บุคคลดำรงตำแหน่งทางการเมือง มิให้นำมาใช้บังคับแก่การดำรงตำแหน่ง รัฐมนตรีตามมาตรา 264 ดูมาตรา 264 ต่อครับ บัญญัติว่า ให้คณะรัฐมนตรีที่บริหารราชการแผ่นดินอยู่ในวันก่อนวันประกาศใช้รัฐธรรมนูญนี้เป็นคณะรัฐมนตรีต่อไป ส่วนถ้ามีบทบัญญัติใดเป็นข้อห้ามไม่ให้เป็นรัฐมนตรีทั้งหลาย ให้นำไปเริ่มใช้กับคณะรัฐมนตรีหลังเลือกตั้งทั่วไปวงเล็บตั้งแต่เลือกตั้ง 2562 ถ้าตีความว่าเป็นนายกรัฐมนตรีของพลเอกประยุทธ์เริ่มตั้งแต่โปรดเกล้าเป็นนายกสมัยที่ 2 คือ 9 มิถุนายน 2562 และผมเห็นว่าเป็นการตีความที่ไม่ตรงต่อบทบัญญัติในรัฐธรรมนูญ อันดับแรก เมื่อประกาศใช้รัฐธรรมนูญทุกอย่างก็ต้องเป็นไปตามบทบัญญัติของกฎหมายรัฐธรรมนูญ ตั้งแต่วันแรกที่ประกาศใช้พลเอกประยุทธ์เป็นนายกในวันนั้น ก็ต้องนับเป็นวันที่ 1 ของสิทธิ์ในการเป็นได้ของช่วงเวลา 8 ปี 2. บทเฉพาะกาลมักเขียนข้อยกเว้นไว้ ถ้าต้องการให้นับเวลาวันแรกของพลเอกประยุทธ์ตั้งแต่โปรดเกล้าหลังการเลือกตั้ง แต่นี่ไม่ได้เขียน ไม่มีบัญญัติไว้ รัฐธรรมนูญบอกเพียงว่าคนเป็นนายกรัฐมนตรีเกิน 8 ปีไม่ได้ ไม่มีตอนใดที่เขียนว่าให้นับเฉพาะกับคนเป็นนายกที่มาจากการเลือกตั้ง ไม่นับคนที่มาจากการรัฐประหาร เพราะฉะนั้น จะมีที่มาอย่างไรก็ล้วนอยู่ภายใต้กฎหมายเช่นเดียวกัน 3. บทเฉพาะกาล 263 และ 264 พูดเรื่องคุณสมบัติอันเป็นข้อห้ามมิให้ดำรงตำแหน่งรัฐมนตรีถ้ามีใครที่ได้รับตำแหน่งมาในช่วงรัฐประหาร และเกิดมีคุณสมบัติอันเป็นข้อห้ามไม่ให้เป็นไปตามรัฐธรรมนูญฉบับใหม่นี้ก็ไม่ให้เอามาใช้บังคับ ข้อเท็จจริงก็คือคณะรัฐมนตรีทุกคนก็คงปฏิบัติหน้าที่ต่อไปตามปกติไม่มีใครอ้างว่าใครมีปัญหาอะไรไม่เหมาะสมอย่างไรจนต้องใช้บทเฉพาะกาลมาคุ้มครอง ผมจึงเห็นว่าต้องนับวาระตามรัฐธรรมนูญของพลเอกประยุทธ์ตามเวลาในวันที่ 2 หมายความว่าพลเอกประยุทธ์จะเป็นนายกเกินกว่า วันที่ 5 เมษายน 2568 ไม่ได้ ถ้ารัฐบาลชุดนี้อยู่ไปจนครบวาระหรือยุบสภาเลือกตั้งใหม่พลเอกประยุทธ์ก็มีสิทธิ์เป็นนายกต่อไปอีกแค่ปีกว่าๆเท่านั้น ดังนั้น เดินตามแนวทางพลเอกเปรมไม่ดีกว่าเหรอครับ บอกว่าผมพอแล้วและล้างมือในอ่างทองคำกลับบ้านไปเลี้ยงหลาน จะเป็นสิ่งที่ดีกับตัวท่าน และเป็นคุณต่อแผ่นดินมากกว่าที่จะดึงดันเป็นนายกต่อไปอีกสมัยหนึ่ง